วันนี้จูนจะทำน้ำยาปลากระป๋องค่ะทุกคนค่ะ เป็นปลาทูหางแข็งค่ะ นี่ค่ะ ปลาทูหางแข็งเนาะ ในนี้จูนต้มนะคะ ทุกคนค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดพริกแห้งหอมแดง กระชายค่ะ ทุกคนค่ะ ต้มเสร็จเดี๋ยวจูนจะเอาไปตำค่ะ แล้วก็ตักเครื่องมาตำค่ะ จูนจะตำพริกก่อนค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่อย่างอื่นค่ะ ตำพริกประมาณนี้แล้วก็ใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเลยค่ะ อย่างอื่นจูนใส่พร้อมกันค่ะ เพราะจูนจะตำให้แบบหยาบๆนะคะ ทุกคนค่ะ ตำพอหยาบค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ทุกคนค่ะ จูนจะทำแบบบ้านๆเลยหยาบๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จูนก็ใส่ปลากระป๋อง ลงไปเลย จริงๆตำแยกก็ได้นะคะ ทุกคนตำรวมตำแยกได้ค่ะ แล้วแต่ ใครจะใช้วิธีไหนได้หมดเนาะ ค่ะ เอาลงตำ มีอยู่สี่กระป๋อง แต่กระป๋องนี้เดี๋ยวจูนจะใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวจูนจะตำให้ดูก่อน เพราะกระป๋องนั้นมันเปิดไม่หมดค่ะ เปิดฝาไม่หมด ค่ะ แล้วก็ตำค่ะตำให้ละเอียดดีค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ พอตำละเอียดได้ที่แล้วทุกคนค่ะ เราก็เอาลงหม้อน้ำเก่าของเราอะเนาะ โอเค เดี๋ยวจูนขอทำก่อนค่ะ ร่วง ไม่เป็นไรค่ะ พอเอาลงหม้อเสร็จทุกคนจูนก็จะปรุงค่ะ ก็จะมีน้ำปลาร้าเนาะ สองกระบวย และผงชูรสค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วก็รอให้เดือดค่ะทุกคนค่ะ ชิมรสชาติไม่พออะไรก็ปรุงนะคะ พอชิมรสชาติที่ชอบแล้วนะทุกคนค่ะ เราก็ใส่ผักค่ะ จูนได้ใส่น้ำปลาไปหนึ่งกระบวยอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ จูนลืมใส่ นี่ค่ะ ต้นหอมลูกโดด ใบมะกรูดเนาะ ใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน น้ำยาปลากระป๋องแบบง่ายๆค่ะ จูนชอบน้ำข้น เอ้ย จูนชอบน้ำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องข้นมาก แต่ก็ถือว่าข้นอยู่เนาะ น่ากินไหมคะ?